สวัสดีครับ เมื่อนี้เป็นวันที่สิบสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ผมเลาะตลาดพื้นบ้านนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาดปากคลองบ้านหลุบนะครับตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดที่อยู่ติดกาฬสินธุ์นี่แหละครับแต่ว่าออกมาทางบ้านหลุบนะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่คือบ้านหลุบ นะครับอืมเป็นตลาดที่ อยู่ข้างถนนครับ แต่ว่าของขายหลายๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ อ้าว เริ่มแต่หัวมุมนี่แหละ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ได้ยังมาขายครับวันนี้
มื้อนี้แม่ได้ลำไย
อืมแม่นผลไม้
แตงโมไม่ใส่ถือคักบอกกูเนี่ย
ผลไม้คือ
แก้วมังกร
แก้วมังกรโลเท่าไหร่แม่
แก้วมังกรโลละยี่สิบบาท
ลำไยบ้านเฮาบ่ครับนี่
ลำไยมาจากสวนภูพาน
โอ้สวนผู้พานลำไยผู้พาน
ฮะ
แม่น
แก้วมังกรผู้พาน
จ้า
อืมเอาลำไยผู้พานบ้านเฮาละยี่สิบห้าบาทครับโลหนึ่ง
ยี่สิบห้าบาทค่ะถูกก็ทองตลาดจักหน่อย
อืมถูกถูกอืม แม่มาสุมือบ่ครับ
มาทุกมื้ออยู่จ้า
มาทุกวันนะครับเอาตลาดปากคลองบ้านหลุบนี่นะครับเด้อ เอาอยากได้ลำไยถูกถูกเอายี่สิบห้าบาท
หวานแซ่บ
เป็นลำไยผู้พานนะครับหวานแซ่บนวลนวลหลายในหน่อยๆเนาะในหน่อยๆ
รับประกัน ค่ะแม่นค่ะ
แก้วมังกรโลเท่าไหร่ครับแก้วมังกร
แก้วมังกรเดี๋ยวมันขึ้นราคาจักหน่อยเลยขายยี่สิบบาท
อืม โอ้ยี่สิบบาท
แม่นหันขายสิบห้าบาทจ้า
ก็ถือว่ายังถูกได้แม่เด้อ เอาละครับมามามานี่ของคุณแม่เด้อทุกมื้อเด้อ
จ้า
ทุกวันนะครับขอบคุณเลยแม่หวัดดีพ่อ
สวัสดีครับผม
อืมบาทนี้นั่งเอ็ดเป็ดนี่ขายยังบาทนี้ <laughs>
ครับ ครับ ผมขายแตงโมขายแตงสุกแตงไทยครับผม
โอ้แตงโมป่ะครับเนี่ย
ครับผมแตงโมครับพันนี่แหละคนกินดีบ้านลุกกินดี
อุ้มเลย บ้านลูกกินดี
บ้านใดก็กินดีครับผมเพราะว่าพันธุ์ปะปิโรนี่เปียกบาง
บ้านใดก็กินดี อืม เปียกบาง
ทั้งใหญ่ทั้งเงาคนบางศาสนา
โอ้บางที่นะครับบ่ <laughs> หวานกับหวาน
ครับ คนมันมักทั้งใหญ่ทั้งเงา
อืมเก็บได้โดน
ครับ บางเนี้ยเนี่ยครับบอตัวละสามสิบบาทบางไง
ใหญ่ๆครับใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ
ครับสามสิบบาทบางไงเลย
คุณน่ะแดงๆเลยปาดไว้
คนน่ะโอ้ยบ่ต้องห่วงแดงดี
บ่ต้องห่วงเลยแดงใจไว้
ครับ นี่แหละครับปาดเป็นตัวอย่างบ่ต้องห่วง
อืมขายยังไงล่ะครับบัดนี้แตงโม
ขายกันอันนี้ขายเป็นหน่วยหน่วยสามสิบบาทครับ
หน่วยสามสิบบาทกับบ่แพงถูกถูกอืมหน่วยสามสิบบาทบักแตงเลยครับ
ครับผม ปักแตงไส้กับหน่วยละยี่สิบบาทก็มีครับ
อืมบักแตงไทยบักแตงบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับปักแตงสิงคโปร์ครับ
โอ้บักแตงสิงคโปร์
เออครับผม
อืมมาแต่มาแต่นอก
บักแตงบักแตงมาจากสีธาตุครับ
มาแต่นอกตัวสิงคโปร์
ครับสิงคโปร์แตงพัน
ปลูกปลูกอยู่ศรีธาตุ
พันสิงคโปร์
พันธุ์สิงคโปร์
ครับผมพันสิงคโปร์
ปลูกอยู่ศรีธาตุ
มาเอามาจากสีธาตุครับ
อืมสุกหอมๆเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยถือกินหินอยู่เนี่ย
อืมหน่วยเท่าไหร่ละครับบาทนี่ขายได้ล่ะ
ขายกันหน่วยละสามหน่วยละสามสิบมีสองเบอร์ครับ
อืมหน่วยละสามหน่วยละสามสิบมีสองเบอร์
ครับผม
เสียงดังฟังชัดดีเด้อคุณพ่อเพิ่น
โอ้ยครับ
มาทุกมือบ่ครับบ่
มาทุกมือ
มาทุกวัน
ครับอาทิตย์หนึ่งสี่ยังยังหยุดกับกันมือเดียว
ใส่เพิ่นใส่เพิ่นค่าแต่เว้าเด้อเดี๋ยวนี้
เจ๊ได้ล่ะ
โอ้ยผู้ขายมาใจโอ้ผู้ซื้อมาใจฮ้อน
โอ้ยครั้งอีหลีเลย
โอ้ยวันวัยรุ่นดิ
ครับจังสี่ละ
เอาบ่เป็นหยังครับเว้าหยอกกันเล่นเด้อทั้งผู้
ครับเบิดทุกมือเบิดทุกมือ
ทั้งผู้ขายผู้ซื้อนี่ล่ะหมดทุกวัน
ครับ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 
อืมเอาตลาดปาก
มื้อนี้ก็ได้มาซ้ำนี่ละ
ตลาดปากคลองมันลุบนี่ละ
ครับผม
อืม บ่ผิดหวังเลยแตงโมตอร์ปิโด
โอ้ยบัวครับ ผู้ใดมากก็ได้ครับผู้ใดมากก็ได้
แตงไทย แตงไทยสิงคโปร์
ครับครับพันสิงคโปร์
อืม ปลูกอยู่ศรีธาตุ
ครับซื้อมาจากสีธาตุ
แดงๆเลย แดงๆเลย
โอ้ไม่ต้องห่วง
อืมเอาเอาบ่ต้องห่วงเลย
สุกฮอดเปียกครับสุกฮอดเปียก
สุกฮอดเปียก
เออมันได้สุกมาฮอดเปียกกับเศร้ามันสุกฮอดเปียก
มันจะสุกไปเรื่อยๆสุกไปเรื่อยๆจนซอด
ครับผม ครับนี่แหละบักแตงโมมันจะใส่สุกฮอดเปียก
<laughs> แตงโมพ่อใหญ่ไส้
ครับสุกฮอดเปียกบ่มันว่าสุกออกมาทางนอกเปียก
อืมเอาสุก สุกฮอดเปียก
เออสุกแก้วฮอดเปียก
<laughs> เอามาเด้อนี่ได้กินทุกมื้อ
ครับผมครับผม
ตลาดปากคลอง
ครับ
อืมบ้านหลุบนี่แหละเนาะ
ครับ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 
อืมเอาเอาเอามาเลยครับเด้อเอาถูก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  เอากำลังมากำลังมาขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ย ครับผม
พ่อคุณพ่อใส่อืมคุณพ่อใส่
ครับผม พอจะใส่สนะนี่ละ
พ่อใหญ่ใส่สนะนี่แหละ <laughs> โอ้ยเสื้อผ้านะครับห้าสิบบาทถูกๆด้วยกางเกง ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเสื้อผ้าคือถูกแต่นี่ไหม ถูกจริงๆเลยเสื้อผ้าเด้อส่งข้าวสารห้าสิบบาท โอ้ถูกอีหลีเนาะหวัดดีแม่
จ้าหวัดดี
โอ้ได้อะไรมาเลยครับบาทนี่
ได้ปลาจ้า
ปลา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 เขื่อนลำปาวหรือปลาใสครับนี่
ปลาเขื่อนค่ะ
เขื่อนลำปาวของแท้เลย
ค่ะ ของแท้ค่ะ
สดสดแพ็คโอ้เป็นตาแสบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาขายที่ตลาดปลาคลองมันหลุบเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อืมเอามันเสียงอย่างไรบ้าง <laughs> โอ้ยตื่นหมด
เสีย ปลาได้จ้า
ตลาดปลาคลองบ้านหลุบ
ปลาเขื่อนจ้า
อืมถุงเท่าไรแม่เป็นถุง
อันนี้แปดสิบจ้า
อืมแปดสิบแปดสิบหมายถึง
อันนี้เจ็ดสิบจ้า
หมายถึงโลหนึ่งบ่ครับ
ค่ะ
โอ้โลหนึ่งแปดสิบบาท
ค่ะ
มีปลาอย่างไรล่ะครับ ปลาหัวแข็งปลาซอยปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาอีไข่จ้า
อืมปลาเขื่อนเฮาเนี่ยแหละเนาะ
จ้า
อืมเอา อยู่บ้านหลุบนี่เด้อตลาดปลาคลองมีปลาเขื่อลำปาวมาขายซุมื้อเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ทุกวันเลยครับอ่านี่ท่านแม่นั่งอยู่นี่เด้อครับครับอืมกำลังซื้อเด้อคุณย่ากำลังซื้อครับ
ค่ะปลาแห้งจ้า
ปลาแห้งปลาแห้งปลาเขื่อนคือเดียว
ค่ะ คือเดียวจ้า
อืมเอาคือกันเด้อเนี่ยเอาปลาเขื่อนลำปาวนะครับนะเอาขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
ทุกวันนะครับตลาดปลาคลองนี่แหละ สวัสดีครับ
อาจารย์เนี่ย
สวัสดีครับอืมแม่นหยังนี่
ของโบราณสมัยเก่า
แม่นหยังครับของโบราณ
หนังกล้วย
โอ้หนัง
เออหนังเค็มเอาไว้จี้
อืมเอาไปจี้
จี้ทุบๆกับเราเขา
แบบแบบตากบ่แห้งตัวนี่
อันตาแข็งมันแข็งมันสู่แขว
มันสู่แขวเอาแบบนี้อ่อนๆ
เออเอาแบบนี้ก็แต่เมื่อไว้ในตู้เย็นไปเลย
ไปจี้ อืม
ยามอยากจังเอามาจี้
อืมเอาใส่ตู้เย็นไว้อยากเอามาจี้
เออเออนี่
อืม
เป็นเนี่ย
เรียบร้อยเซ็นเท่าไหร่แล้วครับ
เป็นได้สิบ
เซ็นละสิบบาท
เออ
เท่านั้น
คันได้คันซื้อร้อยนึงให้สิบเอ็ดเซน
โอ้ร้อยหนึ่งสิบเอ็ดเซนเซ็นละสิบบาท
สิบเอ็ดเซนเออนี่เป็นที่
อืม
เนี่ย
แถมให้เซ็นหนึ่ง
เออได้แต่หนึ่งต้นตำรับเป็นลักษณะนี้
อืมเอา ผมก็เคยเห็นได้เนื้อเนื้อเนื้อบ่แห้งนี่เนาะ
เออนี่นะคันแหงมันสู่แขวเขาแขวจะหัก
อืมยำบ่ได้
เออนี่
แบบนี้ยำได้
ยามได้กี้ใหม่ๆเราควันตีตะปูตีตีม้วนๆกินกับเราขาวแซ่บ
สุ อืม แขวมีก็กินได้
แม่นเลย
ลิเลียลืด
เออแซ่บ
<laughs> ไปพุไปพุในท้อง
แบบนี้ เออ
อิ่มคือเก่า
แกงเส้นว่าขี้เล็กแกงเส้นน้อง
เส้นละสิบบาทแกนไว้ขีเลยก็ได้เด้อ
นี่ได้นี่คือกัน
เอาสิเอิ้นว่างไดล่ะบัดนี้
เพราะว่าหนังหนังกล้วยเค็
หนังแห้งกับบ่แม่น
หนังกล้วยเค็
หนังต้มเปื่อยกับบ่แม่น
เออหนังอ่อน
ตลาดดงละแนงนี่หนังต้มเปื่อย
เออ
ของเฮาบ่แม่น
แม่นอันนี้เป็น
หนังแห้งกับบ่แม่น
แกงแล้ว
หนังหยังสั่งครับ
หนังสดหนังสด
หนังสด
หนังสด
หนังสดเด้อเส้นละสิบบาท
เออ พร้อมกี้เดี๋ยวนี้
พร้อมจี้เดี๋ยวนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เออ เออขันจีนเอาเบิด
อยากจี้ยามใดเอามาจี้เลยอืมเอาโอ้แน่นอนเด้อ
เอาเอากี้แล้วนี่คือเป็น สัญลักษณ์ เห็นแต่มักปลาตัวนี้
แปลกๆผมก็เห็นอืมเอาบัดนี้เบิ่งปลาครับเส้นละสิบบาทได้เด้อสิบบาทซื้อโอ้ยปลายังโอ้ตัวตัวตัวมาดิ้นครับแข้งแท้เนาะบาทนี่
เบิ่งปลากัน โอ้ โห สดสดอยู่นี่ปลาดิโอ้ยปลาสดปลาสดโอ้ย
ปลายังครับนี่
สบาย
สวาย
สบาย
อืมปลาสวายปลานิ่น
โอ้ยนี่เงินหุ่นที่จะได้ตายคุณเนี่ยได้ตายแล้ว
เอ้า ปลายังไงล่ะสโลไหนครับปลาสวาย
เป็นโต
เป็นโต
เจ็ดเจ็ดสิบบาท
โต ตัวนี้เจ็ดสิบบาทเอาคือถือจ้ะ
ครับผม ว่าเห็นจะได้พี่น้องได้กินน้ำ
อืมยังบ่ทันได้ตายอยู่เด้นี่ยังดิ้นๆอยู่เด้
บ่เดี๋ยวต้องตายตายหน่อยหนึ่งง่ายๆ
ปลานิ่นเอือบแล้วกองเท่าไหร่ครับ
กองละแปดสิบ
แปดสิบบาทอืมอันนี้เส้นละสิบเนาะนี่เนาะ
โอ้ย แปดสิบอ่ะ
น่าสนใจเด้อนี่ผู้ขาย
เออลูก
มาทุกมือป่ะครับ
ทุกวันทุกวันทุกวันครับนี่
ทุกวัน อยากกินหนังบ่แห้ง
เอาจุ้งนี้มึงเดียว
<laughs> หนังสด
ดำแดนอีสาน
มาเอานี่เลย
ห้องดำแดนอีสาน
โอ้ของดำแดนอีสานหมายถึงว่าเจ้าของนี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้ดำแดนอีสาน
ครับครับ
อืมพ่อค้านี่นะอืมพ่อค้าดำแดนอีสานเด้อ
ครับผม เออขายหนัง
เอามาคือซื้อนักร้องเด้อ
ไม่
<laughs>
ก็เป็นนักร้องนักบก
เอาเอาจากเพลงนี่มันยังจ้ะโอ้ยนะครับเอาเอา
โอ้เอาไป
เอานักร้องรีบ่เอาดำแดนสุพรรณน่ะนะโอ้ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้เพิ่งเห็นเด้นี่
แดน ดำแดนอีสาน ลำวงหย่อนยุก
โอ้ดำแดนสุพรรณ
เออลำลงลำวงย้อนยุค
โอ้อันอยู่ในนี่ก็มีตัวนี้ปลานิ่นกล่องเท่าไหร่ก็ห้าสิบบ่
กองละแปดสิบบาท
โอ้แปดสิบบาทกิโลหนึ่ง
พอกิน พอไก่โลมันโลตึง
กิโลแปดสิบบาท อืม
เคยไปน้ำลำวงย้อนยุคฟ้าแดดสูงอย่างดำแดดอีสานไกลไป
โอ้ปลาแดดดำดำแดนอีสาน
เออ
บ่แม่นดำแดนสุพรรณ
บ่เคย
<laughs> จักเพลงแน่นะ
เคยไปลำวงย้อนยุคฟ้าแดดสูงอย่าง
โอ้นะครับเอาเอาจะกินปลานี่สู้มือเด้อสู้มือสู้มือ
ย้อน ทุกเมื่อทุกเมื่อ
เอาดำแดนหยังเกาะ
ดำแดดอีสาน
ดำแดนอีสานเด้อ
ปลาสดแล้วพร้อมก็หนังโค้ง
บ่แม่นหนังแห้ง
เออหนังสด
บ่แม่นหนังเปื่อย
เออหนังสด หนังสด
<laughs> หนังสด
เส้นใหญ่เส้นใหญ่กินดี
โอ้ยเส้นใหญ่เส้นละสิบบาทเอาขอบคุณหลายพ่อ
เออไปทั้งหมด
อืมขอบคุณหลายครับหวัดดีแม่ปลาครับ
อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้
ปลาเลยหลายๆเลยนี่ครับเอือแล้วก็มีอันนั้นปลาหยังครับปลากระแยงบ่
น้ำแปดสิบบาท
ปลากด ขายไหนครับปลากด
ปรากฏลดละร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบบาทปลากดเคลื่อนลำเปล่าบ่ครับบ่แม่นเนาะนี่ครับอันนี้ปลานิ่นบ่ครับบ่
ปลาตะเพียน
โอ้ปลาตะเพียนเอือบแล้วขายไหนครับเอือบแล้ว
อันนี้รถแปดสิบบาท
แปดสิบบาทโลแปดสิบบาทอันนี้ก็แปดสิบบาทบ่ครับ
อันนี้แปดสิบ
อืมโลแปดสิบจานละ
จานละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาทปลากดเนาะเขื่อนลำปาวแม่มาสู้มือเนาะจะกินปลามาตลาดปลาคล้องนี่ละเห็นแม่สู้มือเลยอืมถูกถูกเด้อเอาปลาเขื่อนลำปาวครับ
ตัวหนึ่งสองตัวขายเบิด มาขายที่เครื่อง
ขายดีนะแม่ขอบคุณหลายๆนี่สดๆแม่นหยังละบาทนี่
ปลาดุกค่ะน้องลูกค่ะ
ปลาดุกปลาดุกเอามาเต็มหนองเลย
จ้า
สดๆเลย
ค่ะ
อืมเอาโอ้แม่กำลังสั่งเลยครับ
เอาเอาใส่อีกตัวหนึงวะใส่ร้อยหนึงวะลูก
อืม
อันนี้เก้าสิบบาทโลหนึ่ง
เก้าสิบบาท
เออพอวะ
กิโล กิโลละสิบขีดวะแม่
จ้าสิบขีด
บ่แม่นกิโลสิบเอ็ดขีดบ่
เออตอนนี้ก็ได้น้องเข้า
<laughs> กิโลสิบเอ็ดขีดได้ห้าแถมให้เพิ่นน่ะนะ อ่าเอานี่
แปดสิบแล้วพ่อคะ
ว้านะครับแม่ขายกิโลใส่ปลาดุก
ขายเก้าสิบบาทจ้า
เก้าสิบบาทได้ปลาดุกหน้าปลาดุกหยังนี่เนาะ
ปลาเลี้ยงค่ะเลี้ยงค่ะ
โอ้ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงเอา
ปลาน้ำร้อยกว่าบาทจ้า
ร้อยกว่าบาทปลาหน้าเนาะ
เลี้ยงทุกตัวค่ะ
เอากิโลละสิบขีดเนาะแม่เนาะ
จ้าว่าได้สิบเอ็ดจ้า
<laughs> บ่ได้สิบเอ็ดเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
มีนางสาวเป็นที่มานะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ มาทางพี่ลาขายหยัง
ขายมะพร้าวน้ำหอม
บักพร้าวน้ำหอม ท่านสุกหรือไปยัง
สุกแล้วค่ะพร้อมกินค่ะ
พร้อมกินเลย <laughs> บักพร้าวสุกเด้อแต่ว่าสีบ่บ่เหลืองดอกสีจังซี่ล่ะสีสวยๆเพราะว่าปาดเรียบร้อยหน่วยละยี่สิบบาทคือถูกจ้ะ
ยี่สิบสิบห้าจ้ะอันนี้สามสิบบาท
โอ้เห็นมันขายขายข้างถนนบ่ได้เด้
บ่ได้ค่ะอันนี้อันนี้คือขายถูกที่สุดแล้ว
บ่ได้อยู่นี่ของเฮาถือเด้ องค์คนสามสิบห้าขึ้น ของเฮายี่สิบบาท
ค่ะ ยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบไปเลยค่ะ
อืม สามลูกห้าสิบไปเลย
จ้า
ถูกที่สุด
จ้า
<laughs> ในเขตกสินว่ามันถูกที่สุดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
บักพร้าวเด้อบักพร้าวบักพร้าวสุกแล้วครับกินได้แล้ว
ตลาดบ้านลุก
<laughs> เอาของน้องเพิ่นได้ยี่สิบบาทเด้อนี่สามหน่วยห้าสิบถือว่าถูกเด้อ ถูกมากเลยเด้อเอามาตลาด ปากคลอง
ตลาดบ้านลุกค่ะ
ตลาดปากคลองบ่
ตลาดเทศบาลตำบลหลุบค่ะ
โอ้
ปากคลองบ้านตาไห
ถามคุณถามผู้นั้นว่าปากคลอง
ปากคลอง
โอ้อันนี้คือตลาดบ้านหลุบ
จ้า
อืมตลาดเทศบาลหลุบ บ้านหลุบเด้อ บ้านหลุบบ้านบ่สูงเนาะ <laughs> บ้านหลุบโอ้นี่เป็นตาแซ่บเลยนี่อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้มะพร้าวถอดเสือจ้ะ
โอ้บักพร้าวถอดเสื้อแปลว่าไหนถอดเสื้อ
แมน ถอดเสือคือควรออกจากกะลาเบิดค่ะพร้อมกิน
โอ้พร้อมกินเลย
แมนบ่ต้องใส่ช้อนบ่ต้องใส่มีดยาก
เอา
เสียบหลอดดูดน้ำเบิดกินเลยค่ะ
ดูเลย เอากะลาออก
แมน
เอิ้นว่าบักพร้าวถอดเสื้อ
แมนค่ะ
อืมอ๋อ เป็นตะกินบักพร้าวถอดเสื้อเนาะ ขาวจานบาน <laughs> อ่าบักพร้าวถอดเสื้อหน่วยละสามสิบบาทเนาะ
ค่ะ
อันบ่ท่านถอดเสื้อนี่ยี่สิบบาทเนาะ
แมนจ้ะ
อืมเอานี่น้องเพิ่นเด้อกำลังขายเอาตลาดบ้านหลุบมาเด้อได้กินบักพร้าวครับ อันนี้ก็แม่นของน้องบ่นี่
แมนค่ะ
บักพร้าวสุกบ่นี่
อันนี้มะพร้าวสุกแท้ๆเลยนี่
บักพร้าวสุกแท้เอาใบเขาได้นี่
แมนค่ะ
เฮ้ยหน่วยที่ห้าบาทนึงถูกๆเอาเอานี่เด้อน้องเพิ่นจะกินบักพร้าวมาเลย คลิปกำลังว่างบ่ครับกำลังลงเครื่องมาว่าง
ค่ะ
หอยบ่ครับบ่
หอยเชอรี่จ้าจ้า
หอยเชอรี่บ่ครับบ่อันนี้สุกแล้วไป
สุกแล้วค่ะ
เป็นก้อยแล้วบ่ หรือยัง
ว่าท่านได้ก้อยค่ะ
โอ้หมาเขาวางแล้วซื้อไปต้มก้อยได้ถุงเท่าไรล่ะแม่เท่าไรล่ะ
ต้มแล้วเรียบร้อยถุงละเก้าบาทจ้า
โอ้ยถูกตัวนี้ยี่สิบบาท อันนี้ปีกล้วยหรือตอร์ปิโดนี่ยาวๆนี่ อ่ะตอร์ปิโดคือตอร์ปิโดของคุณแม่หรือของไผของน้องนี่บ่
ของหนูหอยจ้าของ
โอ้ของแม่ตอร์ปิโดแม่ปีกล้วย <laughs> กล่องละเท่าไหร่แม่ ยี่สิบโอ้ยถือก็สามอันยี่สิบบาทเอาเนี่ยกระทุงละยี่สิบถือได้ตลาด เทศบาลบ้านหลุบนี่ของถือนะครับเด้อเอาพี่น้อยจะกินของถือให้มาพี่ละ อยู่ติดเมืองกสินนี่เนาะออกมาใกล้ๆเลยนี่เนาะบ้านหลุบเนาะ นี่ผมสนใจแม่นยัง ว่ามันเท่าบ่แม่นเนาะ โอ้ยหมากหมากผักไส้บ่แม่ หมากมะระขี้นกจานเท่าไหร่ล่ะครับ ยี่บาทเป็นยาด้วยนี่ แก้เบาหวาน อืมคุ้มขมเป็นยาผักซี่มันละห้าบาทสิบบาทแม่เนาะ บักแตงเถอะบักแตงหรือบักหยังครับนี่ โอ้บักบวบเท่าไหร่แม่ ยี่สิบบักซ่าเมิดบ่อยู่นี่ โอ้ซ่าเมิดแม่ปลูกเองบ่หรือจังได อืมซื้อมาให้กันแต่ว่าแม่ขายถูกเนาะ อาจะกินเด้อบักแตงบางอย่างนี่ถูกถูกนะครับถูกถูกนี่แม่เพิ่นอยู่นี่ละตลาด เทศบาลบ้านหลุบนะครับเด้อมาเลยเอาจะกินขอบคุณหลายแม่เด้อ อืมเอาทางพี่กับพักคือกันไปทางใดแล้วผู้ขาย <laughs> ผู้ขายโตนห้านไปใส่แล้วนี่ <laughs> เออ ผู้ขายเห็นกล้องผมแล้วโตนห้านไปเลย <laughs> นี่บ่แม่บ่โอ้ยนะครับนี่เด้บ่ได้ตนไปใส่ดอกนี่อ้าวถูกๆบักอื้อแกงใส่หน่อไม้เป็นตาแซ่บเลยครับ เริ่มต้นเท่าใดของแม่น่ะ
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น อืมอันนี้มะเขีย มะเขียเปาะกล่องละสิบบ่แม่
กล่องละสิบบาท
อืมสิบบาทกินก็ปน
จ้า
คือสิแม่นเก็บอยู่สวนมาเตรียมตะกร้านี่เนาะ โอ้เก็บอยู่สวนเด้อสวนเจ้าของเองเพราะฉะนั้นจะมีความปลอดภัย บ่มีสารเคมีเนาะแม่เนาะ อืมอันนี้มันหยังกี่โปมกี่โล ถุงเท่าไรครับกี่โปม
กล่องละห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทโอ้เอามายากได้นี่เนาะอยู่ในดินไปขุดเอาแม่บ่ อืมไปขุดไปงัดเอามาที่ที่ได้ได้กี่โปมได้ห้าสิบบาทเอาสดสดกี่โปมนะครับกี่โปม ไปหาขุดเอาเนี่ยโอ้เที่ยที่ได้มาบ่เป็นธรรมดาเด้อหายากของยากต้องราคาสูงหน่อยนะแม่เนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายแม่เด้อขายดีนะครับเด้อจีโปมจีโปม อืมเอามาทางพี่กันเด้อบัดนี้ โอ้ปลาหมึกบ่นี่แม่ ขายปลาหมึกหรือขายน้ำแข็งครับนี่ <laughs>
ขายยำสิพ่อ
เออ
ยำไม่ได้สิบบาทจ้า
ไม้ละสิบบาทนะครับ
จ้า
น้ำแข็งก็ก้อนละสิบบาท
จ้า น้ำแข็งให้ฟรีค่ะ
<laughs> น้ำแข็งให้ฟรีเขาเอิ้นหยังล่ะ
จ้า ยำยำไม้ละสิบบาทจ้า
ปลาหมึกนี่บ่
เมนค่ะ
โอ้ปลาหมึกไม้ละสิบบาทหมดอยู่นี่สิบ
ทุกอย่างสิบบาทจ้า
ทุกอย่างสิบบาทเลย เริ่มจากหัวมุมพี่ละนี่
ค่ะ
ทุกอย่างสิบบาทโอ้ยถูกจ้ะ เส้นวุ้นเอามามาก็มี นี่แล้วไม้ละสิบบาทปลาหมึกนี่เนาะ
จ้า
อืมเอาใส่น้ำแข็งไว้เพื่อให้มันสดๆด้วยครับเด้อลูกชิ้นสิบบาทสิบบาท ตลาดบ้านหลุบเทศบาลบ้านหลุบมาเลยนี่นี่นี่น้อง
ของมันหลุบค่ะ
อ่าน้องเพิ่นเด้อน้องเพิ่นกำลังนั่งขายประจำทุกมื้อมาทุกมื้อได้กินเลย
จ้า
ได้กินทุกวัน
ค่ะ
บ่ขาด
ไม่ขาดค่ะ มาทุกวัน
ฝนที่ตกฟ้าที่ฮ้องแดดสิออก
มาค่ะ
จังไดก็มา <laughs> ได้กินนั่นมานี่
คนที่โซฟาที่ห่วงกับมา
เออ สิบปีห้าปีสิบบาทคือเก่า
เมนค่ะ
เขาขึ้นกับบ่ขึ้น
บ่ตื่นค่ะ
เขาลงกับบ่ลง สิบบาท
ปกติค่ะ
สิบบาท
จ้ะ
เอาเป็นมาตรฐานพ่อแม่มาเด้อเด้อ
จ้ะเป็นมาตรฐาน
โอ้มาตรฐานขอบคุณหลายครับขายดีนะครับเด้อมาตรฐานเลยเดี๋ยวผมเบิ่งทางพี่ก่อน อืม อืมผู้ขายไปใส่เนาะ ผู้ขายไปใส่บักแตง แม่น
สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
<laughs> เห็นกล้องผมแล้วโตนห่านไปเลยบ่
มามายี่สิบบาท
<laughs> เอาของคุณยายบ่ครับวะ
ค่ะ
โอ้เศร้าบาทบ่ยาย
จ้า
โอ้ถูกๆเลยบักแตงหน่วยใหญ่ๆบ่ยาย สามสี่หน่วยสิบบาทถือว่าถูก
จ้าซื้อซอย
ของถืออยู่ตลาดบ้านหลุบนั่นแหละเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมเอาปลูกเองบ่แม่
ซื้อเพิ่นน่ะจ้า
โอ้ซื้อเพิ่นแต่ยังขายถูกได้
จ้า
อืมแม่นหยังแม่เป็นกล่องนี่
กระดาษจ้ากระดาษเช็ดหน้าจ้าสติก
โอ้กระดาษที่ซื้อ โอ้กระดาษที่ชู่ธรรมดาสิบบาท
จ้าสิบบาท
เอา อืมอันนี้เป็นของแม่บ่ บ่
แม่งของหลานสาวจ้าน่ะ
อืมของหลานสาวเนาะเอาขอบคุณหลายแม่เด้อขายดีเด้อครับเด้อ
ค่ะ จ้าจ้า
โอ้บักแตงหน่วยงามขนาดเลย
จ้า
ขนาดบ่ได้ปลูกเองเด้นี่ <laughs> ขนาดบ่ได้ปลูกเองนี่หน่วยงามขนาดเลยอืม เดี๋ยวได้พบกับท่าพี่ก่อน นี่ หลานสาวคุณยายหวัดดีครับ อืม
ไปมองไม่ก้อนพ่อพ่อไปก้อน
โอ้ครับบ่เป็นหยัง <laughs> เอาไข่ไข่อ่าครับแมงบ่ครับประเภทแมง โอ้แมง แมง คือติ๊บเขาใหญ่เลยครับ กินกับแมงนี่
เขาจ้า
กินกับแมงนี่แหละสิ
พ่อกินบ่ค่ะพ่อซื้อหยังหนูค่ะมื้อนี่
<laughs> ผมผมทายแล้วก่อนอืม
ค่ะ
ตะกะแตนเด้อ
ได้แล้วกับมาซื้อในเด้อค่ะ
ตะกะแตนขายจานเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สิบบาทค่ะ
อืมห้าสิบบาทด้วยครับเด้อตะกะแตนทอดทอด ทอดเนาะนี่เนาะ
จ้าพ่อจ้าซิมได้เด้อค่ะพ่อจ้าซิมได้จ้า
อืมตะกะแตนทอดด้วยครับ โอ้ครับชิมได้เนาะ อันนี้เป็นเป็นแมงอันนี้เป็นจิ้งหรีดบ่ จิ้งหรีดเอาแซมได้เด้อ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเอาผลกำลังนั่นอยู่ ข้าวเหนียวก็มีนะครับเด้อข้าวเหนียวก็มี
หนึ่งวันวันค่ะหนึ่งวัน
จักบาทข้าวเหนียวสิบบาท
ค่ะ
อืมเอา
กระสอบละสิบค่ะ
กระสอบละสิบบาท โอ้มีหอดอันนี้บาทนี่มีหอดอัน แซนด์วิชบาทนี่ เอา อยากเว้าฝรั่งเปลี่ยนมากินแซนด์วิชเด้อนี่น้ำนองคนนี้ <laughs> อืมเอาอืมนะครับ โอ้ปลาหมึกหอมขนาดเลย หวัดดีละ ปลาหมึกบ่ครับ อาหารทะเลเลยสดๆตัวนี้ อืมจากกันจากสดๆออกมาจากกล่อง ไปปิ้งอ่อนๆนี่แซ่บเลยเนาะ นี่กินกับข้าวของน้องเพิ่นนี่ข้าวเหนียวนี่ปลาหมึกนี่ ปั้นหนึ่งนี่อิ่มเลยเด้อนี่อืม ขายเป็นตัวเป็นกิโลละนี่
ขายเป็น ขีดก็ขาย
ขีดก็ขายขีดละแปดสิบบาทกิโลก็ขายกิโลละแปดร้อย ปลาทูสามสิบห้าบาท ปลาทูสามสิบห้าบาทสดๆอืมปลาทูหนึ่งนะครับออกสดๆอยู่นี่ปลาทูหนึ่งเอาไปปิ้งมันๆนี่แซ่บๆเด้อเอาเอา ทุกวันเนาะ สู้มือเนาะน้องหลานเนาะ ตลาดบ้านหลุบทุกวันได้จะกินเอาปลาหมึกของทะเลครับ ของทะเลทั้งหมดแหละอยู่นี่เนาะปลาทูเอามาเลยเด้อ ทุกวันนี่แหละตลาดบ้านหลุบเด้อครับเอาขายดีแล้วล่ะเด้อ อืม โอ้แม่นยังคือขายดีท่านไหม
มาถ่ายนี่พ่อมาถ่ายใกล้ลงเฟซ
โอ้เฟดใกล้บ้านใกล้บ้าน
จ้าบอกเพื่อนพ่อ
อืม ขาซากลากซิงเรียกอยู่นี่ อืม
แต่ร้อยเศร้าฮอดสองร้อยห้าสิบประจำเตี้ย
โอ้ร้อยเศร้าห้าสองร้อยห้าสิบ ได้เครื่องในพร้อมได้หยังครบหมด
ประเภทแล้วพ่อ
อืมบ่เหียจักแนวเลย เหียแต่ขน <laughs> บ่ได้บ่ได้แต่ขนนอกนั้นได้หมดอืมเอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใกล้บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์จากร้อยเศร้าขึ้นไปเนาะถูกถูกแล้วแต่ขนาด อืมเอาเอานี่ครับเด้อเอาเอามาเด้อ นี่ครับ ชื่อว่าไหนก่อนในร้านเพิ่น
ขายจนซื้อได้
ขายจนซื้อได้อืม โอ้ยสโลแกน เป็นแต่ซื้อแต่ขายจนซื้อได้ เออ
เอานี่
ขายจนซื้อได้ โอ้ซื้อได้แล้วป่ะครับใบบักใหญ่เลยเปิดเคอเลยจักบาทแล้วแม่จักบาทแล้วน้อง
สองร้อยเก้าจ้า
อืมสองร้อยเศร้าอืมสองร้อยเศร้าถือว่าตัวใหญ่
จ้า
อืมตลาด อ่าเทศบาลบ้านหลุบแล้วครับเด้อพี่น้องอยากกินไก่ จนพี่น้องต่อจนพี่น้องซื้อได้อืม พี่น้องอยากซื้อเท่า
โอ้ยอย่าเว้าเด้อขันมาตัวจะพี่น้องซื้อได้
พี่น้องอยากซื้อเท่าไรว่าเอารถ
เก้าบาทยังต่อมาได้
เอาพี่น้องอยากได้เท่าไรว่าเอารถเด้อ นั่นหยังละหมอเออเอาดิ นี่นะครับเด้อเอาเอาเอาดิ
ไก่บ้านจ้าไก่บ้าน
เอาไก่บ้านไก่บ้านเด้อ
อยู่ตลาดลูก
นี่
โฆษณาไปพ่อ
เอาคุณแม่เพิ่นเด้อ
จ้า
แม่นบ่นั่นผู้นั้น
แม่นคนนี้กับแม่
เอาผู้นั้นก็แม่นบ่
จ้า
นี่
น้อง
โอ้คุณพ่อเพิ่นเด้อเอามาขายน้ำกันนี่แหละอ้าวอยากกินไก่มาเลยมาเลย
ใครคิด
เอ้ยเอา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 
แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
คนก็สิเห็นระบาดอย่างนี้พ่อไทยผิดคนก็สิ
อืม มีเบอร์โทรพ่อบ่
จ้า
เอาอยากกินไก่บ้านโทรสอบถามได้ศูนย์เก้าเจ็ด สองแปดแปด สองแปดหก
เก็บลงจ้า
แปดเจ็ดสี่แปดอืมเอา เยี่ยมอืม ขายจนซื้อได้โทรมาเลย <laughs> เอาเอา
สโลแกน
โอ้แนวไรแมงวันกับท่านสมัยเธอ ท่านสมัยขนาดเลยนี่ <laughs> โอ้ อาหารทะเลสด <laughs> โอ้คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
ขายพวกนี้อะไรแม่ผักถั่ว อืมผักพื้นบ้านเรา ถูกถูกเลย ผักเขือถุงใดแม่
เช้า
ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบหรือเก้าบาท
เช้าบาท
<laughs> ถูกถูกของแม่เพิ่นเด้อ
เออ
ยี่สิบหรือสาบาทบักแตงบักเขือ นี่แหล้วผมมักเห็ดเผึ่งเห็ดเผึ่งหน้า เห็ดเผึ่งนาหรือเห็ดตับเต่า โอ้คือดอก งามเท่นี่แม่แม่แข็งแข็งอยู่แสดงว่าสดสด อืมเขาก็เจ็บมาเด้อสดสดเด้อนี่กิโลเท่าไหร่ละแม่ สองร้อยยี่สิบ ขีดละ นี่
สองบาท
ขีดละสิบสองบาท
ยี่สิบสองบาท
โอ้ยี่สิบสองบาทโอ้ผมก็ตกเลขเด้อ <laughs> ขีดละยี่สิบสองบาท เห็ดเผิ่งบ้านเฮาแม่เนาะ
แม่น
เห็ดเผิ่งบ้านลุบนี่แหละอืมไปเก็บมาเด้อเอาร้อยสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเอาเป็นตาแซ่บเด้อของแม่บักเทือก็สิบบาท บักแตงเศร้าบาทมื้อนี้ก็เศร้าบาทถูกถูก อืมเอาขายดีนะแม่เด้อเอานี่ผัก ผักอันนี้ ของยายบ่นี่ อืมจักบาทเลยยาย อืมอันละเศร้าอ๋อกำลังซื้อนะครับน้องกำลังซื้อ เอาไปผัดเนาะครับเนาะไปลวก
ผัดหมู
นี่ ผัดใส่หมู เอาไปผัดใส่หมู โอ้ยผมว่าเห็ดเด้อประเภทเห็ดเด้อครับทั้งเห็ดเลยนี่ชึบ เห็ดเห็ดจานเท่าไหร่ล่ะครับ
จานละห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะครับเห็ดฟางเห็ดนี่ห้าสิบบาทเอาบักตัว มีหมดอยู่นี่เด้ออ่าเนี่ยนะครับแม่เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละตลาดบ้านหลุบ
ค่ะ
มาทุกมื้อได้กินนะครับบักแตงถุงละเศร้าบ่ครับบ่
จ้า
สู้สามบาทน่ะ
จ้า
โอ้คือหลายแต่มัน
ละลายซ้ายกันละลายถุงก็ได้จ้า
มันหลายเท่านี้นี่สามบาทนี่อ๋อเนาะแสดงว่าปลูกเองมั้งเสีย
จ้าปลูกเองค่ะ
ปลูกเองได้แม่เพิ่นปลูกเอง
เฮ็ดกับปลูกเองเนี่ยค่ะพ่อ
โอ้เห็ดก็ปลูกเองบ่ครับบ่
จ้า
โอ้อันนี้เป็นฝีมือผู้ขายเอง
จ้า
เพราะฉะนั้นปลอดภัย
จ้า
ปลอดภัย แล้วก็สดซุมื้อ
ค่ะ
อืมเอาเห็ดเด้อห้าสิบบาทได้หลายเด้อนี่
จ้า
ถือว่าได้หลายนี่ผมเห็นมันหยังหนังงัวต้ม
จ้า
จานเท่าไหร่ล่ะครับ
ห้าสิบบาทด้วยกันจ้า
ห้าสิบบาท
จ้า
ต้มจนเปื่อย
ค่ะ
เด็กน้อยก็กินได้ผู้เฒ่าก็ยินดีผู้บ่าวให้กินครับ อืมกับแก้ม กับแก้ม ผู้เฒ่าว่ามีแขวก็กินได้
อมเอาค่ะ
ลิเลียเลือด <laughs> ไปพูดได้ท้องเอานี่บ่ยากเลยของแม่มันเด้อเอามาตลาดเทศบาลบ้านหลุบครับ
ค่ะ
ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ขายดีนะแม่เด้อ
จ้า
ขายดีนะครับไปตลาดไปทางไหนเนาะห้วยทางพี่ตรงนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ตลาดใหญ่บ่รู้ว่าจะไปทางไหนวัดดีครับแม่นถุงหยังนี่ครับ โอ้หมากละมุดมั่งคุดหมากนาวสิบบาท อืม อืม สิบบาทกวางซ้ำผู้เขาเล่ากา บักนาวสวนเฮา
จ้า
อืมถ้าพ่อขายได้ถูก แต่เก่าหน่วยละเจ็ดบาท <laughs> เอาบักเขียบสิบบาทโอ้ถูกกว่าแม่เนาะผลไม้ทั้งหมดเนาะ สิบบาทอันนี้ถุงละเก้าบาทถูกขนาดเลย เอาพี่น้อยจะกินเด้อตลาดบ้านหลุบ อืมใกล้ๆเมืองกสินมาเลยนะครับเด้อถูกๆเลย จากสวนอืมเอากำลังสแกนกันอยู่บ่
ก่อนขึ้นก่อน
<laughs> กำลังสแกนกันอยู่ เอาขายดีเลยแม่เด้อ ขอบคุณหลายครับ
หกสิบบาทเลย
<laughs> โอ้เอา ผมผมผมสนใจแบบสแกนนะ
อันนี้มีทั้งสุกทั้งดิบ
เอา
ดิบก็ไปบดเอาโอเคนะจ้าขอบคุณค่ะ
เอาแม่ขายแบบสแกนบ่ครับบ่
จ้า
โอ้แบบใช่เลย เอาสิบบาทบ่ต้องถือเงินก็ได้
ไม่ต้องถือเงินเลยจ้าสแกนได้เลยห้าบาทสิบบาท
โอ้ยสแกนเลย อืมสะพอผมว่ามันหยังมันสแกนกันอยู่เนาะเมื่อกี้นี่โอ้นะครับนี่เด้อสแกนเด้อ โอ้ยคือทันสมัยเลยครับ
จ้า
<laughs> อยู่ใกล้เมืองเนาะ ทันสมัยเลยสแกนอืมสแกน
จ้า
ขอบคุณหลายครับ
อ่า
อ่านี่เจ้าของน้ำเห็นกล้องผมเลยโตนห่านไปใส่บุญ <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บแต่บักพร้าวขาวๆนี่แม่ อันนี้เรียกว่าน้ำบักพร้าวบ่ลาบ่ น้ำบักพร้าวอันนี้แม่นน้ำหมากหยังหนึ่งครับนี่ โอ้น้ำสตรอเบอรี่ป๊าดเป็นแต่แซ่บเลย <laughs> อ๋อนะครับขายอันละแต่ละละ
ยาละยี่สิบห้าบาท
ปั้นก็ได้บ่ปั้นก็ได้บ่ละ
จ้า
อืมปั้นก็ได้บ่ปั้นก็ได้ได้ยี่สิบห้าบาทได้ครับเด้อ เอาของน้องคนเด้อตลาดบ้านหลุบเอาจะกินน้ำสตรอเบอรี่แดงๆนี่ละ น้ำบักพร้าวนี่มานี่แหละครับอืมใส่น้ำแข็งเย็นๆเลยนี่เอา ขายดีแล้วล่ะเด้อครับอืมเอานี่ปลา ปลาคามางามแถวของคุณแม่บ่ครับ ป้าดูครับผักเด้อเอาคุณแม่นี่เป็น เป็นห้านผักห้านผักครับเริ่มแต่สิบบาทไปเอาแม่บ่
สดจากไร่ใหม่จาก
อืมผักสดผักสดจากไร่ ใหม่จากสวน โอ้แม่เพิ่นมีสโลแกนเด้อ เอาผักครับผักสดสดจากไร่ใหม่ๆจากสวน นะครับ อืมผักสดสด ผักสดสด
ห้าบาทก็มีนะคะ
อืม ห้าบาท ผักสดใหม่ๆอืมใหม่ๆหมักแตงใหม่ๆผักใหม่ๆสดสด จากสวนบักฮุ่งก็สดสด
รถทุกอัน
แต่ผู้ขายนี่ผู้เก่า ผู้เก่า
ขาย
ผู้ขายนี่บอก
ก็มาสด
สิบปีเศร้าปีกับผู้เก่า
จ้าแม่นอยู่
อืมบ่เป็นหยัง อยู่ตลาดบ้านหลุบนี่แหละเนาะเอาพี่น้องอยากได้ผักถูกๆเด้อผักสดๆก็ปลูกเองจากสวนจากหยังนี่บริสุทธิ์ผุดพองปลอดจากสารเคมี อืมตลาดบ้านหลุบนะครับตำบลหลุบอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มาหาคุณแม่คนนี้แหละ
ค่ะค่ะ
อืมคุณแม่ เจ้าเดิมแต่ผักสดใหม่ๆนะครับอืม สโลแกนมาได้ก็แม่สโลแกน
สดจากไร่ใหม่จากสวนจ้า
สดจากไร่ใหม่จากสวน
ค่ะ
โอ้สโลแกนเด้อ สดจากไร่ใหม่จากสวน เอาขอบคุณหลายแม่ครับนี่เอาผู้ซื้อมาแล้วขายดีเลยนี่ ผู้ซื้อขายดีเลย
อะไรนะคะ ให้น้ำคุณยายให้ดอก โอ้โหให้แล้วให้แล้วบ่ยากบ่ยาก
อืม ขนมนมเนยบาทนี่
หวานค่ะหวานสิบบาทจ้าหวานทำเองหมดเลยค่ะ
หวานหวาน อืมหลังจากกินเขาแล้วต้องบ่พลาดอันนี้
กินเขาแล้วต้องบ่พลาดหวานค่ะ
ต้องบ่พลาดของหวานแม่คุณแม่เอาแล้ว
ขายถูกๆค่ะสิบบาทจ้า
ถูกถูก สิบบาทบ่ครับบ่
จ้าถุงละสิบบาทจ้า
สิบบาทถูกถูก
จ้า
อืมของหวาน
เขาขึ้นสิบห้าบาทหมดแล้ว
มีหมดทุกแนวอยู่นี่
อยู่นี่สิบบาท
อืมพี่น้องกินเขาแล้วอย่าลืมกินของหวานเด้อ
จ้า
อืมซุมื้อนี่เขาเศร้าสูบยาแล้วเด้ ซุมื้อนี่เศร้าสูบยาแล้วเด้
นี่
เขาสิมากินของหวานหลังอาหารเด้อสิบบาทเท่านั้นเอามาคุณแม่นี่ตลาดบ้านหลุบเนาะ
หวานหลังอาหาร จ้า
อืมอันนี้ก็มีน้ำโมบ่ครับแม่นี่
อันนี้ถั่วแปบขนมต้มค่ะอันนี้สิงคโปร์ทำเองรสช่อง
จัก อันนี้จักบาทแม่นี่
ยี่สิบบาทจ้า
โอ้ยี่สิบบาทสิงคโปร์สิบบาท
สิบบาทจ้าทุกอย่างนี้
อืมสิงคโปร์นี่เป็นของนอก
ของนอกค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่แหละ
เฮ็ดที่บ้านเฮาค่ะ รอดช่องยังของไทย
เอา
บัวลอยบัวลอยใส่ไข่ยี่สิบ
อันนี้เด้อ พี่น้องอยากกินเด้อสิงคโปร์นี่เป็นของนอกแต่ว่าเฮ็ดอยู่บ้านหลุบนี่ล่ะ
เฮ็ดที่บ้านหลุบนี่นะค่ะ
เอาสิบบาท
คนบ้านหลุบเป็นคนทำค่ะ
คนบ้านหลุบเป็นคนทำแต่ว่าเป็นของนอกนะครับสิงคโปร์
ของนอก
ขอบคุณหลายครับคุณหลายก็กำลังหมุนอยู่ถุงฮัดหยังนอกของหวานบ่ครับแม่ครับ
จ้า ของหวานค่ะรอดซองค่ะ
อืมขายดีนะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่ครับ สิบบาทบ่แม่ ของแม่ก็เป็นผัก
ผักบุ้งผัก โอ้ผักผักบุ้งผักปังผักกระเฉดมีเบิดจ้าบักขั้วบักแตงถุงละยี่สิบบาทจ้า
สดสด มีมัดสดสดจากไร่จากสวน
จ้า
อืม
สดสดจากตลาดบ้านดูค่ะ
สดสดจากตลาดบ้านหลุบอืม ถูกถูกยี่สิบสิบอืมเอาบักแตงสิบบาท กระสอบบักใหญ่
ยี่สิบบาทจ้ากระสอบใหญ่ๆ
โอ้กระสอบบักใหญ่ยี่สิบบาทกระสอบบักใหญ่บักเขือเทศบักเลนโอ้บักเขือ มีหมดเลยเด้อ อืมเศร้าบาทสิบบาทตลาดบ้านหลุบของแม่เอามาเลยเด้อดิคุณแม่
จ้า
ตลาดบ้านหลุบ
ตลาดบ้านดูค่ะ
อืมตำบลหลุบ
ของถูกๆจ้า
ตำบลหลุบ
จ้าตำบลหลุบจ้า
อำเภอหลุบ
อำเภอหลุบจุ่มบ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
<laughs> อำเภอหลุบจังหวัดหลุบ โอ้แต่ก่อนกสินเขาเอิ้นตำบลหลุบเนาะ เดิมๆเด้อีดีเด้
มาใสๆจ้า
ขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า
ขายดีครับขายดี
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพร ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางโคกหรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้คุยนั้นไม่เคยหลอก